ตอนดอกไม้ลบเลือนความจำ
อ้าวยูฮูว้าวว้าวว้าวชวาบเป็นไงล่ะฮะยอมแพ้ฉันแล้วใช่ไหม
ทำเท่โถ ใครบอกเล่ามาเลยมาเลยเดี๋ยวฉันจะแข่งกับนายนะรับรองฉันชนะนายแน่เลย
อ้าวนี่มันถึงตาฉันแล้วนี่นาใจแอน
เฮ้ยโนบิตะอย่างนายเนี่ยต้องรอไปก่อนรู้ไหมฝีมือยังกระจอกมากเลยอะ
อะไรกันนะนายที่ชอบเอาเปรียบอยู่เรื่อยเลยนะ
โถ่เดี๋ยวเดียวเองนะใจเย็นนะโนบิตะ
เออนะรู้แล้วรู้แล้วไปเหอะไปเหอะไป
เออโอ้
อย่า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 โอ้ยแบนเลย
ยอะไรกันเนี่ย บ้าที่สุดเลย นายนี่บังอาจเกินไปแล้วอยากเจ็บตัวหรือไงอะ
เออคือฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะ
นะ หยุดเลยโนบิตะหยุดเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วย
หยุดให้อัดซะดีๆนะหยุด
อ่าหยุดนะหยุดนะหยุดนะหยุ
อย่า
หยุดเดี๋ยวนี้
ดหยุดหยุด หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหน
บอกให้หยุดนะยังวิ่งอีก
ช่วยด้ว
ช่วยกันช่วยช่วย
เฮ้ย
ย
ช่วยกันอัดแล้ว
หยุดเซ่
ช่วยโนบิตะด้วย
ฮะ
อุ๊ยยะยะ
เฮ้ยเฮ้ยเข้าบ้านไปแล้วเหรอ
เข้าไปในบ้านแล้วออกมาจะดี
ถ้านายไม่ออกมานะฉันจะอัดนายให้น่วมเลยวันหลังอ่ะคอยดูแน่จะออกไม่ออกวะเนี่ย
เออเออเออบ้านคือวิมานของเราเกือบแย่ไปแล้ว
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกโนบิตะช่วยไปซื้อของให้แม่หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ฮะ ไปซื้อของเหรอครับ
แม่น่ะจดรายการเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วละจ้าอ่ะนี่จ้ะ
แต่ว่าแม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซื้อของให้ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ
อ้าวนี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมออกไปซื้อของให้ไม่ได้อยากจะรู้นัก
อ๋อที่แท้ก็ใจแอนกับซูนิโอนี่เอง
ก็เพราะมันเป็นแบบนี้ฉันก็กลัวฉันก็ไม่กล้าออกไปอะสิแล้วนายมีวิธีพอจะช่วยฉันได้บ้างหรือเปล่าอะ
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็ใช้ไอ้นี่สิดอกไม้ลบเลือนความจำ <laughs> คือว่าแบบนี้นะ อืมดมเข้าไปแล้วช่างหอมเหลือเกิน
เฮ้ยโดราเอมอนเวลานี้ไม่ใช่เวลามาทำใจเย็นนะว่าแต่ดอกไม้นี่มันมีอะไรเหรอ
อ๋อ แล้วฉันจะทำอะไรนะลืมไปแล้วโนบิตะทำไงดีอ่ะ
โนบิตะรีบออกไปซื้อของให้แม่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยไม่ครับแม่
นี่จะแกล้งทำเป็นไม่สนใจไม่ได้นะไม่ว่าจะยังไงลูกก็ต้องออกไปซื้อของให้แม่นะรู้ไหม
ครับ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 
มานี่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 
ครับโดราเอมอนช่วยด้วยโดราเอมอนโดราเอมอน
เฮ้ยลูกคนนี้นี่
อ้าแล้วฉันทำอะไรไปนะเนี่ย
เออเอ้ยเออตายแล้วต้องสองคนดูท่าจะไม่ยอมไปง่ายๆซะด้วยดิ
ๆอ่าเดี๋ยวออกมาอัดให้ตายเลย
ยังอยู่อีกอะเนี่ยโอ้ยทำไมหน้าด้านขนาดนี้นะคราวนี้ฉันต้องแย่เนี่ยแม่ครับ
โง่ทำอะไรอยู่นะฮะไปซื้อของให้แม่เร็วๆนะ ฮะ
<laughs> ครับ ทำไงดีอะ
ฮ่าฮ่านึกออกแล้ว
เออ เออ
นี่โนบิตะโมชักชาอะไรอยู่ล่ะโมแต่เปิดเปิดปิดประตูอยู่ได้อะแอบดูอะไรอยู่ฮะรีบไปสิ
เออแต่ว่าใจแอนกับซูเนโอะเขา
อะไรกันนะฮะสองคนนั้นเป็นเพื่อนของลูกไม่ใช่เหรอจะไปกลัวเขาทำไมกันล่ะมีอะไรนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวก่อนโนบิตะฉันนึกออกแล้ว
อ๋อโดเรมอน
นึกออกแล้ว
จะชวนโนบิตะออกไปเที่ยวอีกใช่ไหมล่ะแม่บอกให้ไปซื้อของอ่ะแล้วทำไมไม่จะจะจะตายแล้วหอมจังเลยกลิ่นอะไรเนี่ย
เออ เออ
โอ้ยเอ๊ะนี่ตายแล้วแม่จะทำอะไรนะดูสิลืมไปซะละ
เห็นคุณแม่บอกว่าจะไปซื้อของนะครับ
เหรออ๋อใช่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 จริงด้วยจ้ะอ้าวโนบิตะส่งตะกร้ามาให้แม่สิแม่จะไปจ่ายตลาดก่อนนะ
โชคดีนะครับ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหรอโดเรมอน
ก็ดอกไม้ลบเลือนความทรงจำไงแล้ว ถ้าใครที่สูดกลิ่นดอกไม้นี่ก็จะทำให้ลืมทำสิ่งนั้นๆไปเลยอ่ะ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอะนะ นี่ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดใจแอนกับซูเนโอะสูดกลิ่นดอกไม้นี่เข้าไปแล้วก็
ใช่แล้ว สองคนนั้นต้องการจะชกนายเขาก็จะลืมไปหมดเลย
อืมว่าไงว่าไง
มาแล้วมาแล้ว
เออ <coughs> ใจแอนขอโทษนะที่ปล่อยให้คอยซะนาน
น่ อืม อะไรอะไรขอโทษอะไรกันขอโทษอะไรขอโทษอะไรอัศดีไหม
นี่แน่
อืมชื่นใจมากหอมจังเลยนะโอ้อบอวน
ใช่ไหมหอมใช่ไหม
กลิ่นลาเวนเดอร์เอ้นี่จะมาทำอะไรที่เนี่ยแปลกจังเลยนะเนี่ยไม่รู้ตัวเลยอะซูเนโอะ
โอ้เห็นนายบอกว่าจะชกซูเนโอะนี่นาใช่ไหม
จริงสิเจ้าซูเนโอะนาย
อ้าว อ่ะแล้วกันอย่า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 นะใจแอนนายเข้าใจผิดแล้ว
ฮะ นายอย่าหนีนะฉันต้องชกนายให้ได้ซูเนโอะ
ว้ายสวยแล้วสิเฮ้ยเดี๋ยวคิดดีๆก่อนดี
อย่าหนีนะ หยุดเดี๋ยวนี้
แค่นี้ก็รอดตัวแล้วสบายมาก
คิดดีดี
โนบิตะฉันคิดว่าแค่นี้นายก็คงพอใจแล้วนะ
เลย ฮะ เออขอบใจมากนะโดเรมอนว่าแต่ว่าเนี่ยไอ้ดอกไม้นี่มันน่าสนุกดีนะขอยืมใช้หน่อยนะ
ไม่ได้นะ นี่มันไม่ใช่ของเล่นนะจะบอกให้
เอาเถอะน่าฉันไม่เอาไปเล่นซีซัวแล้วนะขอยืมเดียวเดียวเดี๋ยวมา
ฮ่าเอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> ว่าแต่ว่าเราจะลองใช้กับใครดีนะ เอ๊ะอะ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
อ๋อ อาจารย์นี่นาเย้ย
โนบิตะหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ
สวัสดีครับอาจารย์
ว่าแต่ว่าการบ้านทำเสร็จแล้วหรือยังอ่ะถึงได้มาเดินเล่นอยู่อย่างเงี้ยฮะ
เออเออคือว่าผม
ไม่สนใจการเรียนมาเดินเล่นแบบนี้มันจะดีได้ยังไงกันล่ะฮะ
นี่แน่
อืมโอ้โห โอ้โลส ชื่นใจมากว่าแต่ว่าเรามาทำอะไรอยู่แถวนี้อ่ะฮะ
เห็นอาจารย์บอกว่าจะกลับบ้านไม่ใช่เหรอครับ นะอาจารย์
โอ้จริงสินะเนี่ยครูขอตัวกลับก่อนนะโนบิตะนะจ๊ะไปละ
โอ้โหยอดไปเลยเอาละไปหาชิซุกะดีกว่า
ไอ้นายเป็นอะไรไปฮะใจแอนเป็นอะไรเหรอ
จนมุมแล้วใช่ไหมไม่มีทางรอดไปได้หรอกจะบอกให้แต่ว่าเกยเอ้ยนี่เราเรามาทำอะไรที่นี่เหรอฮะ
เอ้ยนายจะบ้าไปแล้วเหรอแต่ว่านายต้องการจะอัดโนบิตะไม่ใช่เหรอแล้วทำไมมาอัดฉันแทนล่ะ
อ๋อฉุกคิดนึกออกแล้วแหมทำแสบมากเจ้าโนบิตะฉันฉุกคิดได้แล้ว
ลาลาลาไปหาชิซุกะดีกว่า
หน่อยแน่ โดนอัดซะ
เออ
อะไรอะไร
ดีไหม
อะดมซะเลย
อะไร
อ๋อโอ้
นี่แน่
โอ้หอมจังเลยหอมจังเลยลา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 
อ่า
ลาลา
ดู
ฮะ
ลาลา
ทำท่าเขาดิ
ฮะฮะเป็นไรอ่ะ
เอ๊ะฉันทำอะไรเนี่ยเอ๊ะฉันมาทำอะไรเนี่ย
ฮะฮะ
อ๋อก็นายจะชกหน้าซูเนโอะไม่ใช่เหรอ
ฮะ อ๋อเหรอใช่เลย
ไอ อีกแล้วเหรอเนี่ยอย่านะไม่ใช่ไม่ใช่ตั้งสติให้ดีก่อนเด้
อะไรอะไรฮะไม่ต้องพูดมากอย่าเด ซูเนโอะ ไม่อัดซะดีๆหยุดเดี๋ยวนี้นะซูเนโอะบอกให้หยุดได้ยินไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ตราบใดที่ฉันมีดอกไม้อยู่ในมือฉันจะไม่มีวันกลัวใจแอนอีกแล้ว
ฮ่าโนบิตะเอาดอกไม้นั่นไปเล่นมันจะดีหรือเปล่านะ
อ่ะจริงสินะไปหาชิซุกะดีกว่าอ้าว อ่ะ อ่ะ โอ้ หมุยมากับเด็กคิดสึงงี้ซะด้วยดิอ่ะโนบิตะ ว่าแต่ว่าสองคนนี่จะไปไหนกันเหรอแล้วจะไปห้องสมุด
เราจะเตรียมตัวสอบละ
อ๋องั้นเหรออืม
เฮ้ยหอมจังเล
อ้ายหอมจังเลย
ย
เอ๊ะ แล้วนี่ฉันกำลังจะไปไหนเนี่ยลืมไปแล้ว เออ เห็นบอกว่าจะกลับบ้านหรือยังไงนี่แหละอ๋อจริงด้วย เดี๋ยวคิดอย่างนี้จ้ะไว้เจอกันใหม่นะ
ได้ได้จ้าแล้วพบกันใหม่จ้าเอ๊ะ
<laughs>
ว่าแต่ว่าเออฉันมาทำอะไรที่นี่อ่ะเฮ้ยงงชะมัดเลยอ่ะ
เอ๊ะก็เห็นนายบอกว่าจะไปห้องสมุดไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่ใช่จริงด้วยนะแล้วไว้พบกันใหม่นะโนบิตะ
ชัยโย สำเร็จเสร็จสิ้น
ว่าแต่ว่าจะทำยังไงดีนะถึงจะไม่ถูกใจแอนชกเอานะโอ้โหเจ็บจริงๆเลยเอ๊ะแต่ว่าดอกไม้ที่เจ้าโนบิตะถือเนี่ยมันน่าสงสัยจริงๆเลยอ่ะเจอที่ไรเป็นอย่างนี้ทุกทีอะ
ป่านนี้โดเรมอนคงจะเป็นห่วงเราแน่ๆเลยกลับบ้านก่อนดีกว่า
คราวนี้ล่ะฉันจะแย่งดอกไม้ให้ได้เลย เฮ้ยโนบิตะดมตาดมตาดมตาดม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 
ฮะ อืมหอมจังเลย อ๋อกลิ่นมาดามหอมชื่นใจเอ๊ะแล้วนี่ฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่เหรอมึนไปหมดละ
ก็เออคือนายจะเช็ดเสาไฟฟ้าให้สะอาดไม่ใช่เหรอจำไม่ได้หรือไงเอ้าเอาเลยดิเช็ดเลย
ฮะ อะเหรอ อ่าจริงด้วยสินะ
อ่า ใช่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 เช็ดให้สะอาดเลย
เช็ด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 เข้าไป
คราวนี้ล่ะฉันจะจัดการแก้แค้นเจ้าใจแอนละ <laughs> น่าสนุกดีนะจะแก้แค้นใครดีนะ เดี๋ยว เฮ้ยยามาดา
นายมีธุระอะไรกับฉันงั้นเหรอ
เออนั่นอะไรเหรอฮะอาดมซะดม
เออฉันจะทำอะไรอย่างนั้นเหรอ
ก็นายจะคืนเกมโกดให้ฉันไม่ใช่เหรอ
อ๋อจริงด้วยนะขอโทษนะฉันเล่นเกมกดนายนานไป
เงาหรือยังอึ๊บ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 
ฮะ
เอ๊ะฉันมาทำอะไร
โนบิตะนายมาขัดเสาไฟฟ้าทำไมเหรอ
ฮะ ฮะ อ้าวทำไมฉัน
แล้วดอกไม้ของฉันน่ะ
ดอกไม้ลบเลือนความจำอ่ะว้ายตายแล้วนึกออกแล้วถูกซูเนโอะแยกออกไปอะสิ
ฮะ
เอ้ยสนุกจริงๆเลยคราวนี้จะเล่นงานใครดีนะ ฮ่าฉันจะทนไม่ไหวแล้วสิเฮ้ยเอ้ยจุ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 ยโอ้ยเจ้าจุย อ้า โอ้ยตายละหอมจังเลยหอมจังเลยหอมอะไรเช่นนี้ ลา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 จะตายเฮ้ย
ฮะนั่นไงโซนี่ออก
แล้วเขามาทำอะไรของเขานะ
เออโอ้ยฉันมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ว่าไงซูเนโอะ
เออฉันรู้สึกว่าจะไปทำธุระที่สำคัญอยู่ซะด้วยสินะ
อ้าวฉันจะไปรู้ได้ไงนายจะไปไหนอ่ะ
เอ๊ะแต่ฉันจะไปไหนอ่ะดูเหมือนว่าฉันจะไปทำธุระอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
เนี่ยคงจะโดนดอกไม้ลบเลือนความจำก็เลยทำให้ลืมสิ่งที่คิดจะทำ
อ๋ออ๋อเหรอ
อืม
เออแล้วรู้ไหมว่าฉันจะทำอะไรอ่ะ
อ่า <laughs> เสร็จเรา เห็นนายบอกว่าจะเช็ดถนนหรืออะไรเนี่ยนะ
เออจริงสินะโอ้ยถนนจะมีพระคุณซะจริงๆถนนจ๋าช่วยให้การเดินทางไปทำงานของคุณพ่อสะดวกสบายฉันต้องช่วยทำความสะอาดถนนซะหน่อยแล้วจะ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 ใจไม่ใช่ฉันก็หน่อยนึงห้องน้ำฉันปวดท้องฉี่ปวดท้องฉี่ว้าว
<laughs> ตลกจังเลยนะเนี่ย
หวังว่าคงจะไปทันนะ
นี่โอ้ยน่าสนุกจริงๆเลยนะโดเรมอน การที่จะทำให้คนอื่นลืมเรื่องที่จะทำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันมีความสุขจริงๆเลยอ่ะ
นายนี่ก็มีความสุขอยู่ทุกๆเรื่องเลยนะน่าเบื่อจริงๆ
โนบิตะ
เอ๋ยครับคุณแม่
แม่บอกให้ไปซื้อของแล้วยังหนีมาเล่นแบบนี้อีกมันจะใช้ได้เหรอเนี่ย
คือผมเออแบบเย้ย
ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวไอ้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 
เฮ้ย
อืมอืม
เอาเลยเอาเลยจัดการเลยฮ่า
ดูฟันฉันเนี่ยฉันโกรธมาก
ฮ่า แกล้งเราดีนัก
ตายตายทำยังไงดีล่ะโดเรมอนพวกเขาคงโมโหที่ฉันทำกับเขาแน่ๆเลยนะแบบเนี้ย
แย่แล้วแล้วฉันจะไปช่วยอะไรนายได้อะโนบิตะว่าแย่เลยอะ
อืม โนบิตะเนี่ย
โนบิตะร้ายกาจ
โนบิตะ
ร้ายกาจมาก
มากเลย
ร้ายกาจที่สุด
เลยนะ
นะ
เลยนะ
ฮะ
อ้า
ผมผิดไปแล้ว